สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแบมเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า วันนี้แบมจะมารีวิวรถเป็นตัวเพลาลอยบ้าง ที่ร้านเราก็มีนะคะเพลาลอยลูกค้า เป็นเพลาลอยตอนเดียว ISUZU D-MAX 3.0S นะคะ ลูกค้า สวยมากๆ รถปี 2021 นะคะ สีขาวแท้เดิมโรงงาน ใครใช้บรรทุก 5 ตันคันนี้สบายๆเลยค่ะลูกค้า แม็กเปลี่ยนลายได้นะคะ ลูกค้าแม็กใหม่ยางใหม่ ถ้าลูกค้าไม่ชอบลายนี้สามารถเลือกลายเปลี่ยนได้เลย คันนี้สีขาวนะคะ ขาวแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกใส่มาให้แล้วนะคะ ลูกค้านี่ อันนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะโฉมพลิกโลก ปี 2021 นะคะ ภายนอกสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้า คอกเป็นคอก แซมเลดนะคะ ลูกค้า คอกเบิกใหม่ แม็กยางเบิกใหม่นะคะ ลูกค้า ไม่ยังไม่ถึง 100,000 โลนะคะ ลูกค้า ไม่เดี๋ยวให้ดูเลยข้างใน เป็นเพลาสร้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้ สวย ใช้งานหาเงินได้สบายเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวได้เลยนะคะ ลูกค้า D-Max คันนี้ กระบะ ดามให้แล้วนะคะ ลูกค้า เรียบร้อย ดูตัวแหนบ โช้คแหนบครบสวยมากๆนะคะ ลูกค้า มีกล้องถอยจอดมาให้ด้วยนะคะ ชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ มีขับฟรี 45 วันด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับ กระบะตอนเดียวเพลาลอย นี่ภายใน สวยนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำ วิทยุ CD MP3 ครบนะคะ ลูกค้า แอร์อนาล็อก ปรับเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดูเลขไมล์ กล้องไม่โฟกัสนะคะแป๊บหนึ่งเลขไมล์ 56,691 กิโลนะคะ ลูกค้า นี่ D-Max 3.0S พลิกโลกเพลาลอยนะคะ ลูกค้าเกียร์ธรรมดา ราคา 629,000 บาทนะคะ ลูกค้าปี 21 ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 6,000 บาท นะคะ ราคาผ่อนเริ่มต้นประมาณ 11,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า นี่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามสามารถติดต่อแบมเข้ามาได้ที่เบอร์ 0942851746 เลยนะคะ หรือว่า คลิกลิงก์ไลน์แอดเพื่อนแบมมาได้เลย สอบถามข้อมูลการออกรถกับแบมได้เลยนะคะ โดยตรงเลย วันนี้แบมก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ